อ่าทดสอบครับอ่าสวัสดีครับ โอเค อ่าวิธีลบกระทู้นะครับใน Pantip นะครับ ก็ใช้หลักการคือไม่ใช่ใช้หลักการ มีวิธีดังนี้นะครับ ก็คือมาที่บัญชีผู้ใช้ของเรานะครับ แล้วก็มาที่หน้าของฉันนะครับผมอ่าตรงนี้คือกระทู้ที่เราตั้งนะครับเนี่ยเช่นแบบนี้กระทู้แบบนี้อ่าผมเคยถามอะไรไปบ้างนะครับ ผมถามอะไรพวกนี้ผมก็อยากลบกระทู้นี้ของผมนะครับ ผมก็คลิกกระทู้ของผมไปครับ สมมติกระทู้นี้นะครับ ผมอยากลบผมก็มาเอาเมาส์มาชี้ที่ตรงนี้นะครับ แจ้งลบข้อความไม่เหมาะสมเลยหรือจะแก้ไข แก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ต้องเลยนะครับ ไม่ต้องนี่นี่เป็นการแก้ไขเฉยๆครับ ยกเลิกแก้ไข ผมกดลบตรงนี้ครับ ลบอ่าเอาบอกว่า คุณก็ต้องบอกเหตุผลด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงลบครับ ฉันได้รับความเสียหายโดยตรงจากข้อความนี้หรือไม่ หรือว่าฉันคิดว่าข้อความนี้ไม่เหมาะสมกับ Pantip ก็ต้องมีเนื่องจากด้วย ถ้าคิดอันที่สองก็ต้องมีเนื่องจาก เนื่องจากมีอะไร ถ้าเหตุผลอื่นๆ เพราะว่า <coughs> อ่า แบบว่าฉันฉันฉันได้รับคำตอบแล้ว อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ระบบก็จะทำการลบนะครับ อ่า ระบบ ระบบเหตุผลของคุณเพิ่มเติม อ่า ระบุเหตุผลของคุณเพิ่มเติมนะครับ ในการตัดสินใจของทีมงาน อ่า นะครับ ก็ถ้ามีเหตุผลอื่นที่น่าจะลบได้ก็บอกไปนะครับผม หรือว่าถ้าผมว่าฉันได้รับคำตอบแล้วนี่คง คงจะไม่ใช่เหตุผลที่ทีมงานเคารพนะครับ น่าจะแบบว่า อ่า ถ้าคุณอยากจะลบจริงๆนะครับ ผมให้แจ้งแบบว่าฉันได้รับความเสียหายจากกระทู้นี้เลยนะครับ ผมคิดว่าทีมงานน่าจะตัดสินใจลบนะครับผม เพราะว่าทีมงานเขาคง <coughs> ต้องการเหตุผลที่มันเพียงพอแหละครับ ที่มันทำให้กระทู้ของคุณถูกลบได้ <coughs> นะครับ แล้วคุณก็กดแจ้ง แจ้งข้อความไม่เหมาะสมไป แจ้งข้อความไม่เหมาะสมกดไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็รอทีมงานมาลบกระทู้ของคุณนะครับ อ่า ต้องให้ทีมงานเว็บ Pantip อ่า ตัดสินใจในการลบกระทู้ของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะลบหรือไม่ลบนะครับ แต่ถ้าคุณอยากลบจริงๆ เขาก็คงจะให้ลบได้แหละครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้ามันเกิดผลเสียหายระหว่างคุณนะครับ ก็คงลบได้ครับ อ่า ก็ขอบคุณน้อง หรือเพื่อนคนนี้ด้วยนะครับ <coughs> โอเคครับ ตอบให้แล้วนะครับ